สวัสดีค่ะ พบกับเซวิมดีเอสยนต์อีกแล้วค่ะ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นพระเอกของนิสสันเลยก็ว่าได้นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ไอ Turbo ค่ะ เป็น Black Edition ป้ายแดงเงินสดอยู่ที่ แปดแสน กว่า แต่ว่าเราขายถูกกว่านั้นเยอะแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราพามาดูข้างหน้ากันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง รถคันนี้นะคะไม่เคยทำสีค่ะ เดิมสีเดิมนะคะน็อตไม่ขยับเลยสักจุดเลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ แบบเงาเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เลยเรามาดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นตกแต่งซุ้มล้ออย่างดีนะคะ แล้วก็แม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์บันไดค่ะตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ของลายรุ่นนี้พิเศษเลยค่ะ Black Edition นะคะ เป็นชุดแต่งของรุ่นนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมข้างในกันดีกว่าค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นเบาะหนังค่ะ ข้างในสีโทนดำเลยนะคะโอ้พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยได้พูดถึงนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะเป็น multifunction นะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ เกียร์ หก เอ็ม ที นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ และไม่เพียงหลักหมื่นเครดิตดีค่ะ ฟรีดาวน์ติดต่อซีวิมได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ ทักไลน์มาหรือโทรมาหรือทักเพจมาได้เลยค่ะ